สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมีนาคมของคนราศีพิจิกนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังเราไม่ชอบกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกยังพอฟังได้อยู่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ออกมาให้ในทุกๆเดือนนะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะ ของคนราศีพิจิกนะคะ ว่าในเดือนมีนาคมนี้หัวใจคุณเป็นสีอะไร เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอะ รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตแบบสบายๆอะ ตามน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย คือ มันเป็นเหมือนช่วงที่คุณรักตัวเองมากๆอะ รักตัวเองมากๆ แล้วอยากสะสมเวลาช่วงเนี้ย อยากเก็บเวลาช่วงเนี้ยไว้ แล้วถ้าจะมีคนเข้ามาจริงๆอะ คนคนนั้นต้องเอาชนะใจคุณให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนไม่ได้พยายามขวนขวายหาความรักขนาดนั้น ไม่ได้ อยากหาความรักขนาดนั้น แค่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือน อยากเอาชนะใจตัวเองให้ได้ว่าถ้าวันหนึ่งเราอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะ เราเข้มแข็งแค่ไหน เราทำได้แค่ไหน มันทำได้ไหม ฉันทำได้หรือเปล่า ฉันรักตัวเองได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเนี่ย บางคน ต้องจมอยู่กับความทุกข์ในเรื่องของความรักของตัวเองที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีเยอะ มีจำนวนหนึ่งเลยแหละ ที่แบบว่ามัน move on เท่าไหร่มันก็ move ไม่ได้ มัน move เป็นวงกลมอะ แต่เนี่ยคือคนราศีพิจิกคือ ช่วงที่ผ่านมาคงจะหนักพอสมควรเลยแหละ ถึงขั้นแบบว่า อยากเอาชนะตัวเอง อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ย ถ้าอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ย มันสามารถกักเก็บพลังงานบวกได้มากแค่ไหน พอวันหนึ่งที่ คุณทำได้แล้ว คือวันนี้คุณทำได้แล้ว คุณรู้สึกว่า ณ วันนี้ต่อให้ฉันต้องไปปราบมังกร ฉันก็ไม่กลัวอะไรประมาณนั้นอะ ต่อให้ใครคนหนึ่งที่เข้ามาจะเป็นเสือ ฉันก็ไม่ได้กลัว เพราะฉันรู้สึกว่า ในวันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ควรค่าแก่ความรักของฉันเนี่ย คือจะต้อง 1 ฉันรักตัวเองมากนะ ตอนนี้รู้หรือเปล่า คนที่เข้ามา ฉันรักตัวเองมากนะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาเนี่ยคือ ไม่ได้หมายความว่าคนราศีพิจิกเป็นคนหยิ่งผยองหรืออะไรนะคะ แต่หมายถึงว่า คือตอนณเวลาเนี้ยคนราศีพิจิกคือทะนงตนแล้วว่า คือตอนนี้ฉันรักตัวเองมากนะ การที่จะแบบ เข้ามาในชีวิตฉัน เธอต้องทำให้ฉันรู้สึกว่าการมีเธอเข้ามาในชีวิตอ่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกแฮปปี้ เท่ากับหรือมากกว่าการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นภาระทางความรู้สึก ประมาณนั้นนะ คือเหมือนแบบคุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันก็ดีนี่ ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือใครที่เข้าวงการเนี้ย เข้าวงการการอยู่คนเดียวแล้วแฮปปี้เนี่ย พอวันหนึ่งอะ ถ้ามันทิ้งระยะเวลาไปนานมากๆ แล้วแบบ มีคนเข้ามาหา มันจะเกิด การต่อต้านเล็กๆอะ เราไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเท่าที่เราเห็นมาเนาะ มันจะเกิดแอบมีการต่อต้านในเรื่องของแบบว่า เฮ้ย ถ้ามีแล้วมันเป็นทุกข์ก็ไม่มีดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บังคับอะไรไม่ได้เลยคนราศีพิจิกในเดือนมีนาคมเนี้ย คือถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาเลย เหมือนเอาอะไรมาเสิร์ฟ ไม่กินก็แค่วางไว้แค่นั้นเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเดือนเนี้ย เดือนมีนาเนี้ย แล้วแต่คนราศีพิจิกเลยอะ นึกออกไหม คนที่จะเข้ามาคือแบบว่า เข้ามาก็เข้ามาสิ ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่า แต่ว่า คือถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย บทเรียนที่ผ่านมามันทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตเนี้ย มันคุ้มค่าแล้วกับการใช้ชีวิตแล้วแบบรักตัวเองได้ขนาดนี้ ขอบคุณบทเรียนเก่าๆในชีวิตที่ทำให้คุณเป็นคนรักตัวเองขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนแบบมันเข้าใจแล้วอะ เพราะมันผ่านอะไรมาเยอะมากค่ะ มันผ่านอะไรมาเยอะมาก ราชาถือดาบเห็นไหม คือที่ผ่านมา คือมันผ่านอะไรมาเยอะ มันอดทนกับอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมด บาดแผลนี่เรียกว่าเหวอะหวะ ในวันนั้นคุณเคยเป็นคนอ่อนแอ อ่อนแอถึงขั้นแบบว่า คือหาความรักอะ มันรู้สึกเหงา มันรู้สึกไม่เหลือใคร มันรู้สึกแบบ ชีวิตนี้ ต้องหาความสุขจากการที่มีใครมาทำให้รู้สึกมีความสุข แต่ในวันเนี้ย คุณกลับมาเข้มแข็ง กลับมาเข้มแข็งมากๆเลย เพราะว่า คือคนที่มันอ่อนแอมากๆอะค่ะ พอวันหนึ่งมัน transform มาเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วอะ มันก็ไม่แปลกถ้ามาตรฐานมันจะสูงขึ้น ในการที่แบบจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วบอกว่า จะรักเราจะดูแลเรา คุณจะตั้งมาตรฐานตรงเนี้ยเหมือนเป็นกำแพงที่แบบ สูงขึ้น กำแพงที่สูงขึ้น แล้วคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมเผชิญหน้ากับทุกอย่าง พร้อมเผชิญหน้ากับทุกอย่าง ไม่ว่าจะมาแบบไหนรูปแบบไหนอะไรเงี้ย คือถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่เอาอะไรเงี้ย คือเป็นคนเด็ดขาดมากขึ้นน่ะ เป็นคนเด็ดขาด เป็นคน ค่อนข้างตัดสินใจเร็วขึ้นในเรื่องของความรัก จากเมื่อก่อนที่แบบว่ายังพอมีความอรุ่มอร่วยได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือเหมือนแบบ เหมือนเป็นคนแอบติดดุขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะบทเรียนในครั้งเก่าเนี่ย คุณเคยเป็นคนอย่างที่เราบอกแหละว่า อันเนี้ยมันคือ part เดิมของคุณน่ะ มันคือ part เดิมของคุณที่คุณเคยเป็นคนที่ รู้สึกผิดหวังเสียใจ คือทุกครั้งที่ทะเลาะกับแฟน หรือทะเลาะกับคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยในอดีตนะคะ คุณจะรู้สึก ถามตัวเองตลอดว่าฉันผิดเหรอ ฉันผิดใช่ไหม เรื่องนี้ฉันเป็นคนผิดใช่ไหม ฉันเป็นคนผิดก็ได้นะ ถ้ามันเรื่องมันจะจบอะไรเงี้ย เหมือนเคยเป็นคนยอมมาโดยตลอด แล้ววันเนี้ย คุณกลายร่างมาเป็นผู้กล้า ที่พร้อมเผชิญกับทุกอย่าง เป็นราชาถือดาบ คือพร้อมอะ พร้อมเผชิญหน้ากับทุกๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้วันนี้คุณไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวแล้วที่จะ รักใครโดยที่แบบระวังตัว เพราะ ร่างเดิมของคุณมันคือคนที่อ่อนแอมากๆนะคะ อ่อนแอแล้วก็แบบ ไม่กล้า ไม่มั่นใจในความรักของตัวเองอะ ไม่มั่นใจที่จะเป็นคนเอ่ยเสียงออกมา หรือไม่มั่นใจมากพอที่จะแบบเป็นคนตัดสินใจในเรื่องของความรักอะไรก็แล้วแต่ เพราะคุณเป็นคนแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป คนราศีพิจิกเนี่ยแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากๆ ในเรื่องของความรักอะ ถ้าเป็นชีวิตปกติ ชีวิตประจำวันปกติ คุณอาจจะไม่เท่าไหร่หรอก อาจจะสู้คนบ้าง แต่เรื่องของความรักอะ พอมันรักไปแล้วอะ ราศีพิจิกเนี่ยคือสมกับเป็นคนธาตุน้ำเลยนะ คือใจจะเหลวเลย ถ้ารักใครก็คือแบบว่าโอเคได้ ยอมให้ได้ ถ้าทำให้ความสัมพันธ์เราไปได้ต่ออะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ละ พลังงานของคนที่จะตรงกับอันนี้คือแบบเป็นคนที่แบบว่าสตรองแล้วในระดับหนึ่ง เรียกว่า เด็กคนนั้นที่เป็นคนอ่อนแอในวันนั้นนะ วันนี้คือแข็งแกร่งมากและพร้อมเผชิญกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะยากแค่ไหน อย่างที่เราบอกว่าให้ฉันไปปราบมังกรฉันก็ทำได้อะไรอย่างนี้นะคะ คุณพร้อมแล้วแหละ พร้อมที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าแล้ว พร้อมที่จะแบบ พุ่งทะยานไปข้างหน้านึกออกปะ พร้อมที่จะต่อสู้กับทุกอย่างนะคะ แล้วคือ พร้อมที่จะเปิดใจรักใครสักคนด้วยทักษะในด้านของความรักที่มันมีเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆคือเหมือนคุณไปลงเรียนเสริมมา ตอนนี้คุณมีเคล็ดลับวิชารู้หลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไง รู้ว่า จะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองยังไง ไม่ให้แบบว่า ไม่ให้มันเป็นการทุ่มมากเกินไปจนตัวเองเจ็บนะคะ โอเค เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าว่าอยากแนะนำอยากบอกอะไรคน ราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ สัญชาตญาณนะคะ สัญชาตญาณ ไพ่ สัญชาตญาณหรือไพ่จิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คือมันเหมือนตอนเนี้ย จิตวิญญาณสัญชาตญาณของความรักของคุณมันโดนปลุกขึ้นมาแล้ว มันโดนปลุกขึ้นมาแล้วว่าเอ้ยตื่นได้แล้วเว้ยมันถึงเวลาที่ต้องสู้เพื่อตัวเองแล้วจากที่ยอมเป็นนางเอกมานานจากที่ยอมแบบว่าเป็นคนที่แบบว่ายอมให้ทุกอย่างมานานวันนี้ถึงเวลาแล้วที่แบบว่า อะไรหลายๆอย่างมันแบบ มันชัดเจนขึ้น มันชัดเจนขึ้นมันเห็นช่องทางสว่างอะ มันเห็นทางสว่างหลายๆอย่างมันทำให้เราตาสว่างขึ้น หลายๆอย่างทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะเพียงเพราะว่าเรารักเขามากเกินไปหรือเปล่าเราให้กับคำว่ารักเนี่ย มากเกินไปหรือเปล่าเราอ่อนแอเกินไปไหมกับคำว่ารักเขามากขนาดแล้วต้องเสียสละอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพื่อที่จะให้เขาแบบยังอยู่ในชีวิตต่อไปในวันนี้เราเชื่อว่าสัญชาตญาณเนี้ยพอมันโดนปลุกขึ้นมาแล้วมันจะอยู่กับคุณไปอีกนาน แล้วสัญชาตญาณนี้แหละมันทำให้คุณกล้าที่จะมายืนแล้วบอกว่าวันนี้ฉันรักตัวเองมากคุณค่าของฉันที่คู่ควรคือฉันต้องคู่ควรกับคนที่รักฉันศีลเสมอกันกับฉันเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้คนราศีพิจิกนะคะเจอรักดีๆการ transform ตัวเองครั้งนี้ขอให้พิจิกเนี่ย เข้มแข็งแล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอความรักความสัมพันธ์ของคนราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้มีเท่านี้วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ